ทางด้านลิงลมครับเก็บมา สองพัน นะครับ คุณวินัย ทางด้านแม่รุนรีสอร์ท ทีมงานหนูนาแม่หนูนา อ่าคุณภูธรเป็นยังไงคู่นี้
คู่สองคู่แรกนี่พลิกล็อกไปแล้วพี่อุทิศ ยกสองนี่เขาบอกว่าห้าหกเดินไม่ทราบว่าวัดมอุบลเดินไปไหม มาพลิกล็อกยกสามครับ นี่ดูว่าคู่สองนี่มีการพลิกล็อกไหม
โอ้ดูแกยาวเหลือเกินครับน้ำเงิน แต่ยาวกว่า
คู่ที่หนึ่งค่ะ คู่สองที่เราได้เตรียมไว้นะคะตะขาบเงินนี่แดง เพชรพยัคฆ์น้ำเงิน
ดูการออกหมัด ตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กต่อยมา ใช่อ้าวแยกก่อนแยกก่อน
คู่สามนี่เป็นมวยหญิงนะครับปาปี้สอจิตประเสริฐกับเพชรหนองปลาย เอาป๋าแหยมป๋าแหยมมารับส่วนเงินคืนป๋าแหยม
อ้าว เพชรน้องปลาย มีไม่มากนะครับมารับคืนด้วยครับ
ก็คงจะไปกับพันสองเนาะกับฝั่งละหกร้อย
อ่ะต่อไปมาดูยกที่สองครับวันนี้มวยขอให้เร็วนะครับ อ่า
วันนี้เราแจ้งไปถึงหกคู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับหกคู่ครับ
เออก็คาดว่าคงไม่ช้าเนาะสำหรับค่ายมวยทุกๆค่าย ก็ เตรียมตัวเตรียมความพร้อมให้ไวตามที่เราบอกไปนะคะ ว่าจะได้ไม่ช้าไม่เหน็ดมากแรงพรุ่งนี้ก็ไปเปรียบมวยกันต่อ แฟนหมัดแฟนมวยค่ายมวยโดยเฉพาะค่ายมวยนะคะที่มีต้นกล้ากันเยอะๆปั๊มปตทอำเภอตาลสุมนะคะพรุ่งนี้เช้าไปเปรียบมวยกันค่ายมวยทุกๆค่าย จะชกในวันที่สิบแปดพฤษภาคมนะคะเป็นงานบุญฉลองผ้าป่านะคะ เปรียบพรุ่งนี้สี่พฤษภาชกสิบแปดพฤษภานั่นคืออำเภอตาลสุมค่ะ ยกสองจ้า
คุณวินัยวงศาก็เก็บมา สองพัน นะครับคู่ของลิงลมกับลิงสดา คุณวินัยรับทราบนะครับ
โอ้พอ ระยะประชิดนี่ความแตกต่างพี่อุทิศ
เออ
เห็นชัดเจนครับความใหญ่ของเจ้าน้ำเงิน
ดูครับเล่นมวยตัวใหญ่ เมียไม่บ่นเมียไม่ด่าจริงไหม
เอามัด แข้งขวาซ้ายครับตะขาบเงินขวาคืนไปครับเพชรพยัคฆ์ ไกลนิดไกลนิดนี่ขวามา นี่บังก็มัด ตัวเล็กใจใหญ่ครับฝั่งแดง
ตอนนี้ก็ คุณโต้ยคุณโต้ยของสิทธิ์ ใครสนใจลูกตาลก็สั่งได้นะครับ ที่คุณโต้ย
สดจากต้น
ก็ถือว่าเป็นอาหารชั้นยอดครับพี่อุทิศ
โอ้
อาหารชั้นสูง
อาหารชั้นสูง สูงกว่าไข่มดแดงอีกนะ
<laughs> เออใครสนใจก็มาที่ประชาสัมพันธ์นะเออ
ไข่มดแดงบอกว่าเป็นอาหารชั้นสูงลูกตาลสูงกว่าครับ
ยกสองยกสอง ตะขาบเงินกอประสิทธิ์แดงเพชรพยัคฆ์สอพญาสิงห์น้ำเงิน คู่ต่อไปก็อยู่ในสภาพที่พร้อมนะคะมวยหญิงนะคะไปกับพันสอง
น้องมินน้องมินชกกับประกายเพลิงนะครับ น้องมินมา สองพันห้าร้อย ครับคุณหนุ่มแจ้งแล้ว ชกกับประกายเพลิงสิทธิ์เสนเทพนะครับเป็นคู่ที่สี่ อ่า อ่าสองพันห้านะครับ ทางด้านประกายเพลิงก็รับทราบครับเก็บมา
แล้วก็คู่สี่นะครับน้องมินนี่มา สองพันห้าร้อย นะครับประกายเพลิงเก็บมานะครับ คู่ห้าเสมอสิงห์สิทธิ์ปู่จงกับอามิน กรพยัคฆ์ไอพิษอามินมาแล้ว สามพัน นะครับ
แล้วก็ให้เสมอสิงห์ครับนี่สิทธิ์ปูจง เก็บมา สามพัน ครับ ประกายเพลิงก็มาสองพันไปกับ ห้าพัน ครับคู่นี้
รับทราบครับ
ยกสามยกสุดท้าย
ยกสุดท้ายครับ
แม่เอา เอาเดินแล้วตัวใหญ่เดินแล้วเดินแล้วทำได้ไหมพี่อุทิศ
เอาตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ต้องเดินเกาะเดินแทงเดินออกแข้งที โอ้โห ฤาษีบทยา ตัวเล็กก็สู้ดีครับวันนี้ ยกสุดท้ายนะครับยกที่สาม เจ้าวินเข้าไปทีบเลย กระเด็นกระดอนไป
ทำได้ทำเลยครับ ขวางหมัดโอ้
โอ้
หน้าแหงหน้าหงายเหมือนกันอยู่เนี่ย
มีเงิบมีเงิบ อ่า ตัวใหญ่อ่าต่อย ล็อกตีไม่ได้ อ่าอบตประสิทธิ์สั่งเสียง วันที่สิบ วันที่สิบเจอกันที่หนองไข่นกนะครับ แฟนพันธุ์แท้ รายการมวยดีนะครับ ว่าหนองไข่นก ที่ที่เราเคยไปนะครับ ตลาดนะครับตลาดสด ชูไปที่ตัวใหญ่ครับ แหมวันนี้คว้าชัยไป เพชรพยัคฆ์สอพญาสิงห์
ให้กำลังใจกันหน่อยภาพเงินด้วยครับ
อ่ะคู่ต่อไปครับ
เออขอโทษขออภัยกัน
ปามี่กับเพชรหนองปลายครับ มาเลยครับ
ส่งทางขึ้นมานะคะ ต้อนรับอาจารย์ประดิษฐ์เรา ศึกตาลสุมมวยไทยยิมครั้งที่หนึ่ง พรุ่งนี้เปรียบมวยแต่เช้าปั๊มปตทอำเภอตาลสุม ชกสิบแปดพฤษภาคม.